ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคย อ่ะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องที่ตารางการแข่งขันครับ schedule ของ NBA ว่าทีมไหนแข่งกับทีมไหน ที่แบบว่า เออทำไมทีมนี้ถึงขึ้นมาเป็นแบบ top seed ได้ทำไมทีมนี้ถึงผลงานไม่ดี ซึ่งจริงๆในฤดูกาลนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผิดปกติไปเราก็ว่าได้ครับจากโควิด สิบเก้า ถูกไหม ซึ่งเรื่องนี้มันมีเรื่องหลายเรื่องให้พูดถึงเลยรวมถึงว่าไอการที่ เฮ้ย LA Lakers ขึ้นมาแบบว่ามีสถิติที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่ Dallas Mavericks แบบมีสถิติที่ดูย่ำแย่เหลือเกิน มันเป็นเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็มันรวมถึงการที่ schedule ของ NBA เข้าไปเกี่ยวอย่างมากเลยครับ ผมพูดเลยว่าอย่างมากจริงหลังที่จากได้อ่านบทความวิเคราะห์อันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปฟังก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด subscribe นะฮะให้ผมถึง หมื่น sub เร็วๆด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมทำไปอันที่แล้วที่เป็น Kobe Bryant กับ Gigi Bryant เนี่ย แนะนำว่าให้ไปฟังนะฮะ ถึงยอดวิวมันจะน้อยมากๆก็ตาม แต่ถ้าว่าผมมั่นใจมากว่าเรื่องนี้มันอาจจะยาวหน่อยอ่ะแบบฟังเพลินๆก็ได้คุณยังเรียกได้ว่ายังไงเดียแบบหลายๆ คนน่าจะยังไม่รู้กัน โอเคฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะ อ่ะโอเค คือจริงๆแล้วถ้าจะให้พูดกันนะฮะ มันก็คือการที่ schedule ของ NBA เนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะฮะ คืออย่างที่เห็นได้ชัดคือการเล่น back to back game ถูกไหม การที่เล่น back to back game ก็แสดงว่าคุณจะแบบเจอไอ้ทีมเนี้ยอย่าง Golden State Warriors ที่ต้องเจอทางด้าน Timberwolves สองครั้งติด เพราะว่ามันแบบเป็นสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคือมันมีอะไรอย่างนี้มาให้เห็นเยอะมาก รวมถึงการที่มีการเลื่อนฮะ การ postpone เกม NBA ออกไป เพราะว่าโควิด สิบเก้า Protocol อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างที่ผู้เล่นไม่สามารถลงได้เพราะไม่ครบ แปด คน หรือว่าอะไรต่างๆ มันก็ทำให้schedule ต่าง ๆ เนี่ยมันถูกเลื่อนไป มันถูกเลื่อนไป รวมถึงเหตุผลต่าง ๆ นานาฮะ แล้วก็ไอการที่มีโควิด สิบเก้า Protocol สำหรับผู้เล่นหลาย ๆ คน อย่างเช่น Kevin Durant หรือว่าจิมมี่บัตเลอร์ต่าง ๆ อย่างเงี้ย คือมันส่งผลเยอะมากต่อทีมจริง ๆ ครับ ที่จะทำให้ทีมหนึ่งเนี่ยมันแบบโอ้โห มันมันสามารถ downgrade ลงได้เลยครับ แล้วที่ผมให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือตารางการแข่งขันครับ ตารางการแข่งขันเนี่ยมันส่งผลยังไง คือเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ฝั่งอย่างเงี้ยแบบถ้าฝั่ง East ใช่ไหมก็อาจจะยังไม่เจอทางฝั่ง West เยอะมาก ซึ่งฝั่ง West เนี่ยมีแต่ทีมที่แบบว่าแข็งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยโอ้มันชัดเจนมากแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังกันว่า ผมจะเอามา ห้า ทีมครับ ห้า ทีมที่เป็น schedule ที่ extreme มากๆนะครับ ก็คือเฮ้ยหลังจากเนี้ยแม่งจะง่ายมากสำหรับทีมนี้ หรือว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ยากมากๆสำหรับทีมนี้ ซึ่งไอทีมพวกนี้แหละที่ผมว่า เอ่อไอตารางตารางคะแนนอะตารางที่ว่าเอ้ยอยู่อันดับที่แปดอยู่อันดับที่สิบในอนาคตครับมันอาจจะเลื่อนขึ้นไปอันดับที่ห้าอันดับที่หกได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าการแข่งขันแบบถ้าเราเจอทีมอ่อนที่ทีมแบบ stat น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องง่ายถูกไหมที่ทางทีม contender ต่างๆ contender ของ playoff จะสามารถเอาชนะไปได้ แต่ว่ามันก็มีหลายทีมครับที่ต้องเจอของแข็งมาตลอดแบบว่า ห้าหก เกมติดกันอะไรเงี้ยมันก็มีฮะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยสำคัญมากๆจริงซึ่งทางบทวิเคราะห์เนี่ยก็ได้บอกว่าไอการที่จะนับว่าทีมไหนมี rank ที่จะเจอในอนาคตง่ายที่สุดหรือยากที่สุดเนี่ยเขาจะวัดจากเอ่อ point per game นะฮะ point per game ของที่แต่ละทีมเล่นมาถึงปัจจุบัน อันนี้คือจะบอกได้อย่างดีว่า เขาแบบจัด rank ยังไง ไม่ใช่ว่าเอาตัว top seed ของตอนนี้มาวัดนะ แต่นับจากการเล่นเกมบุกว่าทีมหนึ่งเนี่ยสามารถทำแต้มได้เท่าไหร่ ก็นั่นก็คือสมมุติเอ่ออย่างสมมุติ Cleveland Cavaliers นะ แบบ stat ดี stat ของทีมดี แต่ถ้าว่าการทำแต้มอย่างเงี้ยมันน้อยเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ดเงี้ยมันก็คือ rank ที่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของทีมประมาณนี้ อันนี้คือประมาณนี้นะฮะ ให้ทุกคนเข้าใจแบบร่วมกัน แล้วก็ถึงแม้ว่าทาง NBA เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออก schedule ช่วงหลังมาใช่ไหมแต่ว่าหลาย ๆ อย่างมันก็น่าจะพอคาดเดาได้ครับ เพราะว่าคงไม่มีทีมไหนเจอกันแบบว่าถึง หก เกมอะไรอย่างเงี้ย get ไหมมันก็แบบมี limit ของมันอยู่ในการเจออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็พอจะที่พอที่จะเอามาคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้ครับว่าทีมไหนเนี่ยเออมันจะเจอแผนที่ อ่าเขาเรียกว่าตารางการแข่งขันที่มันยากขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนั่นเอง เราจะมาพูดถึงทีมแรกครับ นั่นก็คือทีม Golden State Warrior นั่นเองที่ในอนาคตเนี่ยจะมีทางด้านตารางคะแนน ไม่ใช่ตารางคะแนนสิ ตารางการแข่งขันที่ง่ายที่สุดในลีกครับ ถ้าเรามองจริงๆคือวันไหนแบบ คือเราสามารถมองได้เลยเอาจริงๆ อาจจะเป็นภาพติดจากปีที่แล้วก็ได้ว่า เฮ้ย แพ้อย่างนี้มันเริ่มจะชินโดยเฉพาะแฟน Golden State อย่างผมนะ แบบแพ้ ยี่สิบ แต้ม แพ้ สิบเก้า แต้ม โดนนำไปในช่วงแรก สิบเก้า แต้ม ยี่สิบ แต้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งครับ มันทำให้ดูแบบว่าทีมมันก็ เออ มันดูเป็นทีมที่แย่ที่สุดของลีกไปโดยปริยาย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าสถิติส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นในทางที่ดีขนาดนั้นครับ นั่นก็คือเขาเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ในการ offense นะ แล้วก็อยู่อันดับที่ สิบแปด ในการ defense คือถ้าเรามองสถิติตรงนี้คือ เฮ้ย มัน มันไม่ไม่ได้เป็น Golden State Warrior ที่เราอาจจะคาดหวังไว้ คือสำหรับผมเนี่ย มันน่าจะอยู่สักประมาณ สิบสามถึงสิบหก อ่ะ อ่ะ ประมาณเนี้ยแบบประมาณกลางๆฮะ แม้ว่าจะได้ตัวเดมอนกรีนเข้ามาแล้วที่แบบ healthy เต็มที่รวมถึงทางด้าน Stephen Curry ด้วยถูกไหม แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วมันก็จะโทษทั้งสองคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าโดยรวมองค์ประกอบทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูดีที่แบบมากๆ ถูกปะแบบเคลลี่อูเบรเงี้ยในช่วงแรกก็เหมือนยังหาฟอร์มตัวเองไม่เจอแอนดรูว์วิกกินก็เพิ่งจะมาแบบรู้บทบาทหน้าที่จริงๆดีๆของตัวเองเนี่ยก็คือช่วงหลังเท่านั้นเอง รวมถึงการที่สตาร์ทไวส์แมนเป็นตัวจริงแล้วช่วงหลังทางด้านสตีฟเคอร์เปลี่ยนมาเป็นเควอนลูนี่เพราะว่าอยากได้เกมรับที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันเพิ่งจะลงตัว แล้วถ้าเราจะลองย้อนมองย้อนมองย้อนมองสิ <laughs> ผมจะผมจะผวนทำไมเนี่ย มองย้อนกลับไปดีๆครับ แล้วไปดูทางด้านตารางแข่งขันของ Golden State Warrior เรียกได้ว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่น่าสงสารมากๆนะ คือไอ้สถิติ สิบต่อแปด เนี่ยที่สามารถชนะได้ สิบ แล้วแพ้ไปถึง แปด เนี่ย เอาจริงด้วยสภาพทีมตอนนี้ผมว่าก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่าเขาเจอ top สิบ ของลีกมาเยอะมากครับ ทั้ง Bucks ของยานิสใช่ไหม ทั้งเน็ตของ Kevin Durant Lakers ของเลบรอน แจ๊สของมิเชล แล้วก็ทางด้านรูดี้โกแบร์ ทั้งนักเก็ตทั้งคลิปเปอร์ คลิปเปอร์นี่เจอ สอง หนแล้ว แล้วก็รวมถึงทางด้านพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์อีก สอง หนที่เป็นทีมของเดเมียนลิลลาร์แล้วก็ ซี เจ แมคคอลลัม ซึ่งแน่นอนถ้าคุณได้ยินพวกนี้คือแม่ง contender playoff แบบชั้นเยี่ยมชั้นยอด แล้วก็มีอีกประมาณ สามสี่ ทีมที่น่าจะผ่านไปถึงรอบลึกๆใน playoff ได้เลยในปีนี้ นี่แหละฮะ คือที่ผมบอกว่า เฮ้ย ตารางคะแนน หรือเอ้ยไม่ใช่ตารางคะแนนผมพูดอีกแล้ว ตารางการแข่งขันเนี่ย มันมีผลต่อเกมในช่วงแรกช่วง สิบแปด เกมที่ผ่านมาจริงๆครับของ Golden State Warrior ซึ่งถ้านับว่าผมเป็นแฟน Golden คนหนึ่งคือผมพอใจนะ และการที่สามารถชนะทางด้าน Timberwolves ได้ สอง นัดติด ถึงแม้ว่า Timberwolves จะเป็นทีมบ๊วยอะนะ แต่ถ้าว่าการที่ Golden State สามารถชนะได้แบบเออ margin ประมาณแบบ ยี่สิบ แต้ม สามสิบ แต้ม อะไรพวกนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าพอใจนะครับ แต่ถ้าว่าในความโชคร้ายที่มันเจอทีมใหญ่ๆช่วงแรกเนี่ย ก็แสดงว่ามันยังมีโชคดีครับ ที่ว่าแบบเอออย่างที่ผมบอกแล้วว่าทางทีมหรือ roster มันเริ่มจะเล่นแบบรู้ระบบแบบเริ่มคงตัวเริ่มเห็นชัดแล้ว ทีนี้ไอ้ช่วงหลังของ Golden State Warrior เนี่ยมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ในลักษณะทีมแล้วก็แผนรวมถึงจะเจอคู่แข่งที่ง่ายขึ้นด้วยนั่นเอง ยิ่งในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ เขาต้องไปถ้าเนี่ยถ้าผมแปลไม่ผิดนะ คือเขาต้องไปเยือนทางฝั่ง Eastern Conference ถึง เก้า เต็มเกมติด แล้วก็เจอกับทางด้านแบบอย่าง Orlando Magic สอง เกมติด หรือว่าจะเป็น Charlotte Hornets ถึง สอง เกมติด ซึ่งแน่นอนว่าก็มีโอกาสชนะได้ทั้ง สอง ทีม ซึ่งถ้าเรามองในแง่ดีจัดๆก็สามารถเก็บมาได้ถึง สี่ เกมที่เป็นชัยชนะถูกไหม และนี่มันก็จะเป็นแบบเออเขาเรียกว่ายังไงอะน่าจะสามารถเข้าเพลย์ออฟได้อย่างแบบไม่ยากเย็น แต่ถ้าว่าแน่นอนว่าไม่ได้เป็น top seed อยู่แล้วอะผม ผมว่าทางด้าน Golden State Warrior ไม่สามารถที่จะเป็นแบบ หนึ่งถึงสี่ ได้อย่างแน่นอนนะ ในความคิดผมคือได้ที่ ห้า ก็หรูแล้ว อันเนี้ยจริงๆเลย แล้วถ้าหลังจากการที่แข่ง Eastern Conference แบบ road trip ยาวๆมาเสร็จปุ๊บอ่าถ้าคุณยังมีสถิติที่แบบมากกว่า ศูนย์จุดห้า หรือว่าชนะมากกว่าแพ้ ก็แสดงว่าคุณเริ่มหวังถึง Playoff ได้แบบโอเคแล้ว เริ่มมีทิศทางที่ดีไปต่อได้เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณยังไม่สามารถเก็บให้สถิติตัวเองเนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ ทางด้าน Golden State Warriors น่าจะต้องคิดหนักแล้ว เพราะว่า schedule ของคุณไม่ได้แบบยากขนาดนั้น ซึ่งมันสมควรที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าทาง Golden State Warriors ที่ทางเคมีแผนต่างๆของทีมที่ผมดูมาหลายๆเกมเนี่ย เริ่มจะเข้าทีมแบบโอเคแล้วนะฮะ ก็น่าจะสามารถเก็บชัยชนะแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ ไม่น่าจะตกรอบ Playoff อันนี้คือความคิดของผมนะฮะ รวมถึงการวิเคราะห์ของสื่อด้วย ทีมต่อมาครับที่ในอนาคตน่าจะเป็นทีมที่สามารถเก็บชัยชนะได้ง่าย หรือว่าเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าตัวเองนะครับ ก็คือทางด้าน Dallas Mavericks นั่นเองที่ตอนนี้มีสถิติอยู่ที่ชนะ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบ เกมนะครับ เอาจริงก็จะว่าทางด้านลูก้าดอนชิชหรือว่าทางด้านโค้ชริคคาร์ไลส์เนี่ยมันอาจจะไม่เต็มปากเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าแบบการเจอผู้เล่นหรือว่าการเจอทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยมันทำให้ทีมที่ยังไม่พร้อม เรียกได้ว่ายังไม่พร้อมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมแบบมันมันไม่ work อะทีมหลาย ๆ หลาย ๆ คนในทีมคือมันขาดไปใช่ไหมฮะ ดูอย่างการสวิงเลยการชนะทางด้านคลิปเปอร์ ห้าสิบเอ็ด แต้ม แล้ววันต่อมาก็ดันแพ้ทางด้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตถึง สิบเก้า แต้ม อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าการสวิงของฟอร์มเนี่ยมันยังไม่คงที่ครับ ซึ่งเหตุผลมันก็มาจากทางด้านการอาการบาดเจ็บของผู้เล่นฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ฟังเลย เริ่มตั้งแต่ทางด้านคริสตาฟพอซิงกิสใช่ไหมที่เพิ่งจะลงมาเล่นเมื่อแบบไม่กี่เกมวันนี้ สองสาม เกมเองมั้ง แล้วการที่ฟอร์มของคริสตาฟมันจะกลับมาโดยเร็วเนี่ย ผมว่าต่อให้เป็นผู้เล่นที่เก่งแค่ไหนมันก็คงจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ รวมถึงผู้เล่นอีก สี่ คนที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักครับ แล้วเขาคือ two way player ทั้งนั้น ซึ่งทางด้าน Dallas Mavericks เนี่ยตั้งใจที่จะเซ็นมาเพื่อช่วยเกมรับของทางทีมโดยเฉพาะนะ อย่างเช่นทางด้านจอร์จริชาร์ดสันอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นทางด้านดอเรนฟินนี่สมิธที่เป็นเอ่อ small forward สายแบบเกมรับคนหนึ่งแล้วก็สามารถทำแต้มได้ดี แล้วก็ทางแม็กซี่เคลเบอร์แล้วก็เดอะไวท์พาวคือ สี่ คนนี้แบบมีทั้งเจ็บ มีทั้งโควิด สิบเก้า protocol ทำให้เกมของทางด้าน Dallas Mavericks เนี่ย โอ้โห สะดุดอย่างมากครับ มันไม่มีผู้เล่น role player ที่ดีๆ แล้วก็ทางด้าน Rick Carlisle ก็เคยใช้พวกนี้มาแล้ว ตั้งแต่ปีหรือ สอง ปีที่แล้วมันทำให้รู้แผนแล้วก็รู้ใจกันดีครับ ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้ ทางด้าน Rick Carlisle มันต้องดึงคนอื่นขึ้นมาครับ ผู้เล่นที่เป็นหลักๆจริงๆ ท่านยังไม่นับคริสแตฟพอร์ซิงกิสที่เข้ามาก็คือ ทางด้านลูก้าดอนชิชแล้วก็ทางด้านทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่าเทรเบิร์กเจมส์จอห์นสันแล้วก็วิลลี่คอลลีสไตล์แต่ว่าไอ้โปรเจกต์ที่เขาเรียกว่ายังไงอะที่ทำเกมรับให้ดีขึ้นอะตั้งแต่off-season ที่ผมเคยพูดไปว่าดัลลัสพยายามเสริมเกมรับ ทั้ง ห้า ตัวจริงเนี่ยที่เราคิดไว้ว่ามันจะเป็นทีมเนี้ยมันยังไม่เคยได้ลงแทบไม่เคยได้ลงเล่นจริง ๆ เลยด้วยกันนะฮะทำให้ผมว่าเกมรับของ Maverick เนี่ยมันดูยวบลมรวมถึงการที่เกมบุกเนี่ยมันไม่ไปได้ดีขนาดนั้นหลาย ๆ อย่างผมต้องบอกว่าเกมบุกที่ทำแต้มได้เยอะ หลาย ๆ อย่างมันจะมาจากเกม transition มันจะมาจากเกมผู้เล่นที่มี role player เป็นตัวหลัก ตัวคอยสกรีนตัวคอยทำอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ role player มีผลมากจริงๆครับสำหรับ Dallas Mavericks นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าหลังจากฝนมันย่อมแบบฟ้าใสครับ แต่ถ้าว่าถ้าเรามองใน schedule ของทางด้าน Dallas Mavericks เนี่ย จริงๆก็เจอทีมที่แบบบางทีก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าก็เป็นทีมที่มี potential ครับ รวมถึงการขาดผู้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าทางด้าน schedule ของ Dallas Mavericks ก็คือเจอทีมจาก แอล เอ ไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าทางในอาทิตย์หน้ามั้งถ้า uh, and the next week brings two game each again and Jazz and Sun นั่นก็คืออาจจะต้องเจอกับทางด้าน Jazz แล้วก็ Sun นะครับ ซึ่ง สอง ทีมนี้เป็นทีมใหญ่ที่น่ากลัว แต่ถ้าว่าการที่จะเจอทีมอื่นๆหลังจากนี้แน่นอนว่าทางด้าน Dallas Mavericks ที่เริ่มตัวเนี่ย ตัวผู้เล่นเริ่มจะกลับมาเรียบร้อย ครบพร้อมทั้งเรื่อง Defense ทั้งเรื่อง Role Player การ offense ผมว่าก็น่าจะตามมาด้วย ซึ่ง Rick Carlisle ผมว่าเขาน่าจะแก้ปัญหานี้ได้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าต้องดูยาวๆ ในช่วงอาทิตย์อาทิตย์นี้สองอาทิตย์นี้อาจจะต้องเห็น Dallas Mavericks เนี่ยอยู่ใต้อันดับที่ แปด ไปก่อนนะครับ แต่ว่าในอนาคต ผมว่าทางด้าน Dallas Mavericks ที่เจอ schedule ที่มันง่ายขึ้น การเล่นที่มันง่ายขึ้น ผู้เล่นที่กลับมาได้เยอะขึ้น อันนี้น่าจะเป็นผลดีที่ทางด้าน Dallas Mavericks จะกลับมาในซีซั่นนี้แล้วก็มาทวงพื้นที่ Playoff คืนอย่างแน่นอนนะครับ และเสริมอีกนิดสำหรับทางด้าน Dallas Mavericks ครับ คือเขาอะยังไม่เจอทั้ง Pelicans ทั้ง Warrior ทั้ง โอ เค ซี Thunder Timberwolves แล้วก็ Sacramento Kings คือไอ้พวกนี้มันอยู่ในสาย Western ด้วยกันหมดเลยครับ แต่ว่าทางด้าน Dallas Mavericks ยังไม่ได้เจอเลย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันคือทีม ห้า ทีมที่แย่ที่สุดที่แบบเป็น point differential get ไหมคือโดนทำแต้มห่างที่สุดตลอดเวลาแพ้เนี่ย ก็คือไอ้พวก ห้า ทีมเนี่ย แล้วก็โชคดีเข้าไปใหญ่ด้วยการที่ไอ้ ห้า ทีมเนี้ยดันอยู่ Western Conference ซะด้วย นั่นแหละผมเลยบอกว่าทางด้าน Dallas Mavericks น่าจะกลับมาได้อย่างแน่นอน มาถึงทีมที่ สาม ครับ นั่นก็คือถึงด้าน Los Angeles Lakers นะ ที่ตอนนี้มีสถิติอยู่ที่ชนะ สิบสี่ แพ้ ห้า นะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ย คือทางด้าน Lakers น่าจะมีโปรแกรมที่ ง่ายที่สุด <laughs> ถ้าถ้ามองจากแฟน NBA ด้วยกันนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เจอคลิปเปอร์กับบัคมาแล้วนะ แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะ เก้าศูนย์ มาได้นะฮะ ก่อนที่จะแพ้ถูกป่ะ แต่ว่าไอ้ เก้าศูนย์ เนี่ยเขาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่ถ้าว่าจะให้บอกว่า เฮ้ย ทางเลเกอร์จะเจอโปรแกรมง่ายจริง มันก็ไม่เชิง แต่ถ้าว่ามันก็คือโชคดีที่เขาไม่ต้องเจอกับตัวเองนะฮะ <laughs> คือนี้ก็คือการอวยเบาๆนะฮะ ว่าแบบทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ เอาจริงๆ ถ้าเทียบหลายๆอย่าง ทั้ง point differential ทั้งอะไรต่างๆ มันคือทางด้าน Los Angeles Lakers นั่นเอง แล้วการที่ถ้าเขายังคงฟอร์มต่อไปได้อย่างนี้เรื่อยๆ เนี่ย แน่นอนว่าแม้จะมีแพ้บ้างสะดุดบ้างครับ แต่ถ้าว่าหลายๆทีมที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย คือมันมี สามสิบ ทีม ถ้าจะนับกว่าแบบเฉลี่ยจริงๆต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ก็แบบประมาณ สิบห้า ทีม การเก็บชัยชนะพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ แล้ว Los Angeles Lakers เนี่ย ก็คือทีมที่แบบ สุดยอดอยู่แล้วถูกไหม ก็คือเอาง่ายๆว่าหลังจากเนี้ยทางด้านของ แอล เอ Lakers ก็น่าจะเจอทีมที่ไม่ได้มีความยากมาก แล้วก็ทางทีมของ Lakers เนี่ยน่าจะมี potential ตลอดตลอดไปเรื่อยๆ ว่าสามารถเก็บเกมได้มาเรื่อยๆ เก็บเกมได้มาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปอย่างรวดเร็ว ผมไม่ได้แบบ bias อะไรนะที่แบบว่าพูดของเลเกอร์นิดเดียว แต่ถ้าว่าการที่เลเกอร์เข้าป้ายมาเป็นแบบว่าในอนาคตจะมี schedule ที่ง่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงๆครับ เพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ West ไปตลอดก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าทางทีมของ แอล เอ Clipper เนี่ยถูกตั้งเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะในการที่จะเจอผู้เล่นที่ยากที่สุด แต่ว่าทางด้าน Los Angeles Lakers เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ก็คือแบบแทบจะท้ายตารางอ่ะที่จะต้องเจอผู้เล่นแข็งๆหรือว่าทีมแข็งๆ เพราะฉะนั้นผมว่าทางสื่อแล้วก็ทางผมผมก็เองก็คิดด้วยแหละว่าทางด้าน แอล เอ Lakers น่าจะเก็บชัยไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะต้องเจอทีมใหญ่แล้วก็มีสะดุดบ้างแพ้บ้าง แต่ว่า potential หลายๆเกมที่ดูมาแล้วก็สถิติต่างๆ มันชี้จริงๆครับว่าทางด้าน แอล เอ Lakers น่าจะเป็นที่หนึ่งของฝั่ง West ได้ไม่ยากครับ ทีนี้เรามาพูดถึงทางด้านทีมที่ในอนาคตจะมีเกมที่ยากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมาครับนั่นก็คือทาง Orlando Magic ซึ่ง Orlando Magic ในตอนนี้เนี่ยมีสถิติอยู่ที่ชนะไป แปด แล้วก็แพ้ไป สิบเอ็ด นะครับ แล้วจริงๆถ้าว่ามันน่าเสียดายครับที่ทางด้าน Markelle Fultz เนี่ยต้องมาเจ็บ เอ ซี แอล ไป ซึ่งก่อนหน้าที่ Fultz จะเจ็บเขามีสถิติการชนะอยู่ที่ชนะ หก แพ้ สอง แต่ว่ามันดูจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครจดจำไปซะแล้วครับ คือตอนแรกผมยังจำได้เลยว่า เฮ้ย เมจิกฤดูกาลนี้แม่งมาดีว่ะ แต่พอเสียทางด้านมาเคลฟอลไปคือเกมบุกวงนอกแบบแย่ลงมากๆนะครับ คือจะพึ่งแค่ nikola vucevic กับอีวานโฟนิเยสองคน ผมว่าก็คงไม่ไหวรวมถึงการที่แพ้นะฮะ แพ้รัวๆมาเลยแบบว่า แปดเก้า เกมติดผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้คือสื่อให้เห็นเลยว่ามันแย่มากๆ แต่ถ้าว่าไอ้ความแย่พวกนี้นะฮะ มันยังไม่พอครับ มีเรื่องที่มันจะดูแย่ยิ่งกว่านั้น คือถ้าเราไปดู ตารางการแข่งขันเนี่ยมันคนละเรื่องกับทางด้าน Warrior กับ Maverick ครับ คือทั้งสองทีมนั้นแม่งเจอพวกที่แบบว่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า สถิติมากกว่า ศูนย์จุดห้า หลายทีมรวมถึงเป็น Playoff หรือ Championship Contender หลายทีม แต่ทีนี้พอมาดูทางด้าน Orlando Magic ครับ เขาเจอทางฝั่ง Western Conference เนี่ยก็คือ โอ เค ซี Thunder สอง รอบ ทางด้าน Rocket ทางด้าน Maverick แล้วก็ทางด้าน Timberwolves ครับ ซึ่งพวกนี้แบบไม่ได้มี point differential ที่ดีสักเท่าไหร่ แล้วแบบขนาดคุณเจอพวกนี้มาเยอะมากกว่าคนอื่น get ไหมทีมที่แบบว่า point differential ความแตกต่างของทางแต้มเนี่ยติดลบด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าคุณยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แล้วคุณลองนึกถึงอนาคตดูสิครับว่าไม่มีทางด้าน Markelle Fultz แบบมีแค่ Nikola Vucevic ที่แบบถ้าโดน double team ผมว่ามันก็เหนื่อยมากๆแล้วอะในอนาคตแถมยังเจอตารางการแข่งขันที่น่าจะยากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งด้วย ก็ไม่อยากจะคิดถึงอนาคตของ Orlando Magic เลยนะฮะ เราก็เพิ่มความแย่เข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันนั่นก็คือการที่ยิ่งช่วงหลังอ่ะคุณยิ่งเจอทีมที่แบบว่าเป็น playoff contender ฮะไอ้ playoff contender พวกนี้มันจะรีบใส่ไม่ยั้งอยู่แล้ว get ไหมในช่วงแรกๆอาจจะปรับฟอร์มปรับทีมตัวผู้เล่นนู่นนี่ แต่ว่าช่วงหลังฮะ schedule ช่วงหลังหรือว่า second half เนี่ยที่ทาง NBA จะปล่อยออกมาเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเจอทีมยากมันไม่ได้แค่ยากอย่างเดียวไงมันจะมีการแข่งขันที่สูงมากขึ้น เพราะว่าในช่วงนั้นทีมหลายทีมน่าจะรู้ตัวเองแล้ว ว่าต้องขยับเขยื้อนยังไงถึงจะได้ขึ้นไป playoff และแน่นอนว่าความจริงจังก่อนที่จะเข้า playoff มันจะมากขึ้นไปด้วย นั่นแหละครับ คือเรียกได้ว่าเป็นนรกของทางด้าน Orlando Magic แน่ๆนอนฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าทางด้าน Orlando Magic เนี่ยจะสามารถผลักดันตัวเองแบบให้เข้า playoff ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูกันในอนาคตครับ ทีมสุดท้ายครับคือทีมทางด้าน Toronto Raptors นั่นเองที่โอ้ดู schedule ในอนาคตก็ยากมากๆครับ คือเอาจริงๆเหมือนตอนแรกแกจะหาฟอร์มไม่เจอคือชนะไปหนึ่งแพ้ถึงหกนะเรียกได้ว่าเป็นการสตาร์ทที่ย่ำแย่มาก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยเป็นชนะหกแพ้ห้านะครับ นั่นก็คือถ้าสถิติรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือชนะเจ็ดแพ้สิบเอ็ดถูกไหมแล้วก็ยังมีเกมที่แบบว่าเออ แพ้ไปแค่หนึ่งแต้มมาจากการยิงเอ่อคลัชลูกคลัชของพาสคาลเซียแคมไม่ลงสองนัดติด ซึ่งผมนั้นซึ่งผมได้ดูทั้งสองเกมเลยแบบโอ้เสียดายแทนแม้จะต้องเจอกับ Golden State Warriors ทีมที่ผมเชียร์นะ แต่แบบเสียดายแทนพาสคาลมากๆ แต่ว่ามันก็ยังมีเกมที่แบบว่าทั้งไม่มีพาสคาลกับคาร์โรลี่เนี่ย ทางด้านคริสโบเชเนี่ย ก็ยังแบบ step up ขึ้นมาเป็นเรียกได้ว่าเป็น stat all-star ไปแล้วนะฮะตอนนี้ เออแต่ว่าจริงๆ พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนเลยครับ เพราะว่าในเกมรับของพวกแกเนี่ย ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้ว ก็คือการขาดมาร์กาซอลกับทางด้านเซอร์ชีบาก้าที่มีทั้งเกมวงในที่ดี การส่งบอลที่ดี mid range ได้ คือแน่นอนเป็น all round ผู้เล่น player วงในอ่ะ แต่ว่าการขาดพวกนี้ไปเนี่ย มันทำให้ โอ้โห เสียหายขั้นหนักจริงๆครับ ถ้าจะไปหวังกับแอรอนเบนที่แม้แต่ free throw ในฤดูกาลนี้ยังไม่ได้เลยสักครั้งเนี่ย มันก็คงจะเป็นเรื่องยากถูกไหมที่จะไปคาดหวังกับผู้เล่นวงในแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าเราจะมาเจาะลึกทางด้าน schedule ของทางด้าน Toronto Raptors จริงๆเนี่ย คือการที่เขายังไม่ได้เล่นเจอกับ Bucks แล้วก็ Brooklyn Nets เลย แล้วก็ในทีมที่แบบว่า top top ของฝั่ง West เนี่ย แกก็แทบจะยังไม่ได้เล่นด้วยเลยนะครับ คือถ้าเรามองไปใน second half เนี่ย โอ้โห Raptor จะต้องเจอทั้ง Lakers Clippers Utah Jazz Denver Nuggets โอ้โห พวกนี้ต่อกรด้วยยากจริงๆ แบบหลายๆ ทีมคือแข็งแกร่งมากๆ แต่ถ้าว่าเรื่องดีเนี่ย มันก็ยังมีครับที่จะหวังเข้า Playoff ได้นั่นก็คือ ถ้าดูจาก metric ตอนนี้หรือว่าสถิติต่างๆ คือทางด้าน Toronto Raptors เนี่ย มีการบุกครับอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ส่วนการ Defense อยู่ที่อันดับสิบอันดับ สิบ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการคาดหวังถึง Playoff เนี่ยก็อาจจะดูยากแต่ว่าไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ครับ มันต่างจากทางด้านเมจิกอยู่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าทางด้าน Toronto Raptors ทางด้าน Nick Nurse เนี่ยหลายๆ คนก็ยังคงให้ความไว้วางใจ เพราะเขาเป็นแบบโค้ชอัจฉริยะอยู่แล้วถูกไหมรวมถึงการที่เล่นอยู่ฝั่ง East เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ง่ายกว่าฝั่ง West ครับที่จะสามารถเข้า Playoff ไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันไปยาวๆครับสำหรับ Toronto Raptors ว่าจะสามารถ step up ขึ้นมาได้หรือเปล่า แล้วช่วงหลังทาง Pascal เริ่มจะเออเล่นดีหาฟอร์มตัวเองเจอสักทีนะฮะ แบบช่วยทีมอื่นได้ดีทางด้าน Kyle Lowry ก็เหมือนจะเริ่มกลับมาแบบเต็มที่เต็มสูบแล้วด้วย ก็ต้องรอดูจริงๆว่าทางด้าน Toronto Raptors เนี่ยจะสามารถทะลุเข้าไปในโซนพื้นที่ Playoff ได้จนถึงจบฤดูกาลหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะฮะ รวมถึงสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะว่า เฮ้ย ทีมนี้น่าจะมีตารางการแข่งขันอย่างนี้ หรือว่าอย่างอื่นมากมายครับที่เป็น Community Basketball สามารถมาคุยกันได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ